ไล่แม่งเลยไปไปได้ตังค์แล้วไป ทรงผมแบบยอดฮิตในยุคนี้นะครับต้องเป็นทรงผมแบบนี้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพบกับเกม Travel Research เปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับจากเกมยิงต่อสู้กันฟันเรามาต่างโลกกันบ้างดีกว่า หรือชื่อง่ายๆคือชื่อเต็มก็คือเกมนักเดินทางนอนเถอะ นักเดินทางต้องนอนได้แล้วนะไม่ไหวแล้ว เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะฮะวันนี้เราเริ่มไปด้าน save ใหม่นะครับผมมาลองเล่นนิดนึงนะ นะครับทางด้านหน้าต่างตัวละครเราก็ให้แต่งตัวนะครับเราก็เป็นคุณผู้ชายแล้วกัน เราก็มาทำการเซตตัวละครกันก่อนนะ โดนตาแบบดูง่วงๆดีไหมจมูกผมเป็นยังไงดีเอาใหญ่ๆอะโอเคเรามาปรับปากก่อนยิ้มแล้วกัน เป็นคุณลุงที่ดูง่วงง่วงๆแล้วก็ยิ้มนะส่วนหนวดใช่ไหมเอาเคลิ้มๆไปเลย ทรงผมแบบยอดฮิตในยุคนี้นะครับต้องเป็นทรงผมแบบนี้เลยทรงผมยอดฮิตต้องเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยว แสกกลางอะเสื้อเราต้องดูแบบว่าเป็นปูนตานิดนึงนะจะทำให้ลูกค้าได้เข้ามาในร้านเรานะฮะตัวไหนดีตัวไหนดี ตัวนี้เลยฮะ ดูภูมิฐานมาก แบบว่าเราเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมเราก็ต้องทำให้แบบลูกค้าเชื่อมั่นและมั่นใจในร้านค้าของเรานะอะไรกางเกงนะ โอ้ตัวนี้เลยฮะตัวนี้เลย จะได้ถึงความแบบบริการลูกค้าอย่างเต็มที่เป็นกันเองเป็นกันมิตรนะ เลือกรองเท้ากันนะโอ้เลือกรองเท้ามีสองแบบไปเลือกเอง เอาเนี่ยกัน ประมาณนี้เลยฮะเป็นชื่อเจมส์นะครับโอเค เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับถ้าคนที่ไม่เก่งภาษาหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถเล่นกันได้นะครับมาแล้วคุณต้องการใช้งานบทเรียนการสอนหรือเปล่าโอ้เริ่มงี้เลย โอเคโอเคเอายินดีต้อนรับสู่ทราเวลขณะนี้เกมอยู่ในช่วงอ๋อเป็นเกม Early Access นะฮะเรากดดำเนินการต่อครับกด L2 เพื่อวิ่งนะฮะลองลูกศรเพื่อเข้าโหมดตกแต่ง โอเคอ๋อโหมดตกแต่งคุณสามารถแบบเลือกวัตถุดิบได้แล้วคุณก็จะสามารถย้ายมันได้โอเคเดี๋ยวสิ มาเราย้ายก่อนนะ <laughs> นะฮะโรงแรมเราต้องแบบนี่ <laughs> เดินอะเอาชน <laughs> ชนมั่วไปหมดเลยนะฮะเราต้องมีโต๊ะนะฮะโต๊ะให้แบบว่า นักผจญพงนักผจญภัยมานะ เดี๋ยวไหนอ้าวแล้วขยับโต๊ะทำไมขยับโต๊ะไม่ได้อะ <laughs> ไหนกด X อ้าวย้าย อ๋อใช้อนาล็อกขวานะในการย้ายขึ้นไปโอเคโอเค อ๋อนี่โอ้โหเยอะนะฮะเราต้องใช้อนาล็อกขวาในการเคลื่อนย้ายโต๊ะนะ <laughs> โอเค ลูกค้าต้องการนั่งวางมานั่งโดยด้วยลูกศรโอเคจัดไปอะ <laughs> แหม่เจ้าของโรงแรมทำทุกอย่างเลยฮะ โอเค นี่วางนี้นะจะได้นักให้คนได้นั่งได้อึบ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  อึบอึบตัวเกมยังเป็น Early Access นะครับเราก็สามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานอยู่นะ <laughs> ผู้พัฒนาก็ตามนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวก็จะพัฒนาลูกค้ายังคาดหวังในโต๊ะนะ <laughs> พวกเขาจะมีสายวาเพียงพอในตอนเย็นลองวางเทียนบนโต๊ะเอาแล้ววางแล้วไงนี่ไงเนี่ยนะฮะใช้ cursor เมาส์วางวัตถุใหม่โดยเข้าสู่โหมดตกแต่งเลือกรายการแถบทำงานของคุณโดยใช้ R1 L1 โอเคโอเค เอาแล้วไงเอาแล้วโต๊ะไปไหนเนี่ย <laughs> เอาสี่เหลี่ยมอ๋อ สามารถเก็บ inventory เราได้นะเอาเทียนมาสิ <laughs> เอาแล้วเราเข้าหน้า inventory ยังไงงง <laughs> เอายังไงเนี่ยอ๋อเปิดปิดร้านนะ <laughs> แล้วเทียนเราอยู่ไหน อ๋อมี inventory นะแล้วก็เอามาไว้ในนี้โอเคก็กดสี่เหลี่ยมเริ่มเป็นนะกด X เพื่อเปิดคลังสินค้าโอเคเราเริ่มการขายของแล้วที <laughs> นะโอเคเป็นที่เก็บสต็อกอ้าวแล้วไหนอะสต็อกกดเพื่อเปิดร้านโอเคอ้าวเปิดร้านมา <laughs> เปิดร้านกันแล้วนะเจ้าของร้านแบบส่งภูมิฐานมานะฮะยืนต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะ <laughs> เชิญเข้ามาได้เลย <laughs> ไม่มีใครเลยฮะเงียบเลยแล้วเราจะขายอะไรอะเนี่ย <laughs> อะไรอะเดินวนแล้วนะพ่อค้า <laughs> โอ้วิ่งได้ฮะ L2 อ้าวลูกค้าต้องการอะไรอะอะไรอะต้องการอะไรอะ oat milk อ่ะเอ้าแล้ว oat milk กูมาจากไหนอะไร <laughs> เสิร์ฟลูกค้า6 คนเอ้าโอเคอ่ะเสิร์ฟไปเราไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเอาเสิร์ฟไปกินก็ได้อร่อยนะพวกเอง <laughs> โอ้โหลูกค้านะอิ่มเอมใจกันเลยทีเดียวโอเคลูกค้าได้เสิร์ฟ6รางวัลนะ <laughs> ได้อะไรอะโต๊ะเก้าอี้ไม้แล้วก็เทียนมานะโอเคปิดโรงเตี๊ยมเพื่อคุณจะสามารถถวายรายการ item ใหม่ๆของคุณได้โดยกดปุ่มด้านล่างอีกครั้งหนึ่งวิจะป้องกันไม่ให้ลูกค้าใหม่เข้ามาในร้านโอเคการกดอีกครั้งจะบังคับให้โรงเตี๊ยมของคุณปิดแต่นั้นจะทำให้คุณเสียค่าชื่อเสียงอ๋อคือกดปิดแล้วแล้วกดปิดอีกครั้งหนึ่งก็คือไล่แม่งเลยเอาไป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  <laughs> จัดโต๊ะโดยใช้รายการ item ใหม่เอาสู่มาการตกแต่ง <laughs> ไล่แม่งเลยไปไปไป เลิกแล้วเว้ย <laughs> ไม่ขาย <laughs> ได้ตังค์แล้วไป เราก็มาวางของใหม่กันเลยฮะโต๊ะใหม่ฮะใช้ไล่กว่าเดิม เอาตรงไหนดีเอาตรงนี้ละกันดูแบบเดินลำบากนิดนึงอะ ก็คือมันแบบยังไงนะมันคือการพบปะไงเหมือนลูกค้านั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็เดินเฮ้ยเดินยากจังเลยเดินตรงนี้ก็อ๋อสวัสดีเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านใหม่ โอ้วางโต๊ะกันนะอ้าว โต๊ะวางไม่ได้เอาทำไมวางไม่ได้อ่ะโอ้อดละโอเคเราย้ายแล้วกัน แม่โอ้โอ้ บักมั่วซั่วไปหมดเลยโอเคอย่ายกไปนะ เอาอยู่ตรงนี้แล้วกันโอเคพอได้สนิทสนิทกันไว้นะ ลูกค้าเราจะได้สนิทกันไว้โอเคเราก็วางเก้าอี้นะฮะวางตรงนี้แล้วกันแล้วก็เก้าอี้ตัวหนึ่ง นะฮะเปิดโรงเตี๊ยมและให้บริการลูกค้าใหม่ของคุณและทำภารกิจเพิ่มเติมเพื่อปลดล็อกอัปเกรดใหม่ๆโอเคเราต้องปลดล็อกอัปเกรดสินะ โอเคอ้าวแบตจอยหมด <laughs> ว่าแล้วทำไมไม่ขยับโอ๊ย ตัวญาติเป็น เสียบจอย controller นะครับเราก็เสียบจอยกลับมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็ <laughs> มาจัดการเล่นกันต่อนะครับเมื่อกี้ปลดล็อก item ใหม่นะครับเราได้เทียนมาครับเราก็เอาเทียนไปวางบนโต๊ะเลย <laughs> นะครับให้แสงสว่างให้ร้านค้าของเราได้มีแสงสว่างและสามารถรับลูกค้าได้มากขึ้นนะ <laughs> อุ้ยเหมือนตรงนี้จะมีปล่องไฟด้วยนะเอาไว้ทำอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยโอ้มี interact ได้ด้วยเอาแล้วอะไรเอาไม้ใส่เข้าไปยังไง หรือว่าต้องเอาไม้ใส่เข้าไปอ๋ออาจจะแบบว่าเพิ่มความสว่างให้กับร้านใช่ไหมอ้าวแล้วเปิดยังไง <laughs> อุ้ยลูกค้าเข้ามาแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะวางยังไงกด <laughs> โอเคกว่าจะกดถูกนะโอ้โหลูกค้ามาอย่างไวนะถ้าเสิร์ฟไปอะโอ้โหในที่สุดข้าก็สามารถอะไรให้เท้าของข้าได้พักสักทีโอ้โหลูกค้าเราถึงน่าจะเป็นนักเดินทางไกลเอ้นี่เอาไปเอาไปเอาไป โอ้โหกินกันหกเรี่ยราดกันหมดเลยนะแล้วโอ้ โอ้ของปลดล็อกใหม่นะปลดล็อกอะไรเนี่ยข้าวกับน้ำเหรอ <laughs> เป็นอะไร item ใหม่ใช่ไหมเนี่ยตอนนี้คุณสามารถเสิร์ฟข้าวต้มธัญพืชและเหล้าผสมน้ำได้แล้วในหนังสือจะเพิ่มข้าวธัญพืชในคลังสินค้าของคุณโอเคเราไปดูคลังสินค้ากันนะครับอ๋อนี่ไงธัญพืชของเราอยู่ในนี้เลยเก็บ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 รัวเก็บออกมาให้หมดเลยครับ <laughs> ลูกค้าสามารถสั่งเครื่องดื่มที่บรรจุภายในตัวเราได้เหรอโอเค โอ้โหกินยังไงให้หกเนี่ย <laughs> ลำบากเจ้าของร้านอีกต้องเอาไปเก็บกวาดนะ <laughs> ทำความสะอาดกันไปนะกินยังไงให้หกถึงหน้าร้าน <laughs> โอ้โหทางเข้าหน้าร้านก็ไม่เว้นนะสกปรกสกปรก โอ้ยมีคนสั่งอะไรนะสั่งน้ำเหรอโอเคน้ำอยู่นี่อ๋อถังน้ำอยู่ตรงนี้โอเคเอาน้ำใส่เอามาใส่เสิร์ฟเอ้า อ๋อ เมื่อกี้เราเติมน้ำนะครับเราไม่ได้กดน้ำ <laughs> อ๋อต้องเอาถังน้ำมาใส่น้ำแล้วก็มากดน้ำอีกทีนะ <laughs> โอเคได้น้ำแล้วเอาเลยค่ะลูกค้ารับน้ำไปดื่มนะ <laughs> อุ้ยน้ำรู้สึกว่าจะได้เงินดีกว่านะได้ตั้งหนึ่งเหรียญเงินเลย <laughs> โดยเกมนี้นะครับค่าเงินจะกำหนดเป็นเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองคำนะครับ <laughs> มาทำความสะอาดโต๊ะนี้เดี๋ยวนี้เลยโอ้ลูกค้าถึงกับต้องเรียกแล้ว <laughs> ใช้คำว่าเดี๋ยวนี้เลยเหรอโอ้โหลำบากเราเลย <laughs> โอเคนะเราก็กด X นะครับ ทำความโอ้โต๊ะเลอะมากครับ วิดีโอต่อจากนี้นะครับก็คือไฟล์เสียงของผมมันพัง <laughs> โอ้อัดเกมไว้นานมากนะครับสนุกมากนะครับแต่ว่าไฟล์เสียงของวิดีโอ capture ที่ผมอัดมันพังนะครับก็จะเล่าสรุปย่อๆแล้วกันนะครับว่าใน part นี้ผมไปทำอะไรมาบ้างนะครับ เมื่อผมขายของไปขายของมานะครับเราก็ปลดล็อก item ใหม่นะครับตามเลเวลนะครับก็คือขวานนะครับเราก็เลยทำการไล่ลูกค้าออกจากร้านเหมือนเดิมเลยครับ step เดิมเลยครับไม่มีการประนีประนอมนะครับขายเสร็จปุ๊บปิดร้านนะครับไล่เลยครับคนกินกินอิ่มไม่อิ่มออกไปเลยนะเชิญออกไป <laughs> พอเชิญออกไปแล้วนะครับเราก็ลองเดินออกไปด้านนอกดูนะครับเราออกไปโอ้เกมนี้มัน open world นี่หว่า <laughs> ไม่ใช่เรามาขายของอย่างเดียวนะเราสามารถออกไปผจญภัยข้างนอกได้นะครับเราก็เลยทำการตัดไม้นะครับ5ไม้ตามที่ quest แนะนำมาเลยนะครับ เมื่อตัดไม้ครบตามภารกิจนะครับเราก็ปลดล็อก item ใหม่นะครับคือโรงเลื่อยและก็เคียวนะครับเอาไว้ถางหญ้านะครับเราก็นำเคียวเนี่ยไปถางหญ้าที่ใกล้ๆเราแล้วครับแล้วพอเราถางหญ้าจนหมดนะครับเราก็นำเครื่องเลื่อยไปวางนะครับ เมื่อวางเครื่องเลื่อยเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการนำไม้ที่เราตัดมานะครับมาแล่ให้เป็นไม้แผ่นนะครับเพื่อยังไงก็ยังไม่ทราบนะครับต้องรอเกมปลดล็อกต่อไปนะครับหลังจากเราร้อยเครื่องเลื่อยไม้นะครับเลื่อยไม้ต่อนะครับเราก็ทำการกลับไปเปิดร้านตอนเย็นเหมือนเดิมนะครับเปิดร้านไปเปิดร้านมาเราเลยปลดล็อก item ใหม่นะครับก็คือพรมเช็ดเท้านะครับโดยพรมเช็ดเท้านะครับมีคุณสมบัติก็คือเมื่อเราเอาไปวางหน้าร้านนะครับจะทำให้ร้านของเราอะไม่สกปรกไม่เปื้อนง่ายนะครับ และต่อมานะครับผมก็ได้ทราบนะครับว่าเตาไฟนี่มีคุณสมบัติก็คือให้ความอบอุ่นแก่ร้านนะครับแต่ถ้าเราเปิดใช้งานเตาไฟตอนเช้านะครับลูกค้าก็อาจจะบ่นว่าร้อนได้นะครับโดยเตาไฟนะครับมีไว้เปิดใช้งานตอนกลางคืนนะครับเผื่อเราได้เปิดร้านตอนกลางคืนตอนกลางคืนอากาศจะหนาวนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกมนักเดินทางนอนของเรานะครับวันนี้นะครับต้องขอโทษท่านผู้ชมจริงๆนะครับว่าไฟล์เสียงมันพังนะครับตอนท้ายเลยได้แค่ย่อๆสรุปสั้นๆมานะครับแต่ว่าบอกไว้เลยว่าผมอัดไว้สนุกมากเลยนะครับตอนนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆผ่านมาดูนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องเล็กๆช่องนี้ได้เติบโตกันด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Just the two of us. We can make it.